เพลงนี้ผมเขียนตอนที่ ไม่มีอะไรจะเขียนนะ
ฮะ คุณมี
แต่ว่า
story ที่มันน่าสนใจกว่านั้นไหม
แต่ว่าผมคิดถึงว่าถ้าเรา ได้มีโอกาส ที่จะให้คำสัญญากับผู้หญิงสักคนหนึ่งว่าเรา จะอยู่ตรงนี้เพื่อเขาตลอดไปอาจจะใช้ในการขอแต่งงานหรือว่าการ ในวันแต่งงานของของเรานะครับอันนี้คือคิดเลยว่า เดินไอเอลมาแล้วก็แบบเป็นเพลงนี้เลย
น่ารักมากเลย ขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยนะฮะผู้ชายโรแมนติกคนนี้นะ ใส่ใจผู้หญิงทุกอนูเลยแม้แต่
ชุดชั้นใน
<laughs> กลัวแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้น่ารักมากเลยครับน้องๆบูธนี้
ไหนไหนไหน
ครับผม
เขาเขาโบกมือแบบโบกมืออ่า
ไหน
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมเป็นตัวแทนนะครับไม่ต้องชวนผมแล้วเมื่อกี้เดินไปแล้วเขาชวนทีนึง
อุ้ยเดี๋ยวนะนอกจากพี่เป็นนักดนตรีแล้ว
ผมเป็นตัวแทนประกันด้วย
พี่ทำประกันด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม
อุ้ยตายแล้ว
บ้านผมเป็นสำนักงานเลย
บ้านคุณนี่ไม่มีอะไรให้กินเหรอ
และ
ขยันทำงานมากเลยนะ
ขอโทษนะแล้วที่บ้านทำธุรกิจโรงแรมด้วยนะ ขยันขนาดนี้นะครับ
แต่งเพลงด้วยแต่งเพลงด้วยไม่แข่งเพลงด้วย
แต่งเพลงด้วย
อ่ะต่อไปทำอะไรต่อ
แต่ปัญหาคือว่าตะกี้เขาบอกว่าเขาแต่งเพลงรักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเขาเขาขอโทษ
ใจเย็นนะ อย่าอย่ามาอย่ามากดปุ่มผมเล่นนะ
ขอโทษขอโทษแต่ว่าเขาบอกว่าเขาแต่งเพลงตรงนี้ตลอดไปแต่ว่าเขาต้องจินตนาการเอา เพราะว่า
ผมชอบใช้จินตนาการฮะ
ไม่ใช่ <laughs> คือต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับเป็นผู้ชายคนที่ ไม่ได้สมหวังในความรักนะครับและวันนี้
ไม่ต้องขายผมมากก็ได้
จะเป็นคน ที่เป็นตัวแทนสำหรับเพลงเศร้าสำหรับวันนี้ครับ
นั่นคือคุณจะได้ยินเสียงพี่กุ๊กแล้วนะครับวันนี้
แล้วก็ ผมเป็นเพื่อนกับพี่กุ๊กมา ยี่สิบ กว่าปีนะฮะ
อ่ะรีบรีบรีบจะได้ให้บทเขาเร็วๆ
เฮ้ย ขอบิ้วอีกนิดหนึ่ง
อ่ะเลย
ผมเห็นตั้งแต่แฟนคนแรกของเขา
คุณ
จนถึงแฟนคนในอนาคตที่ยังไม่เจอ
ผมคุณแน่ใจเหรอว่าคนแรกคนนั้นคือแฟนผม
ผมจำได้แล้ว คุณไปรักคนที่คุณไม่ควรไปรัก
เขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าแฟนเขายังมาแวะมาหาเขาบ่อยๆ
ฉะนั้นครับ วันนี้ไม่มีใครที่จะเป็นตัวแทนในการร้องเพลงนี้ได้เหมาะไปกว่าเขา ขอเชิญรับฟัง รักไม่ได้จากพี่กุ๊กครับ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ถึง ไม่ลืม เธอ ขอบคุณครับผม มีเธอในใจฉันเสมอ ไม่เข้าใจ อยากกอดเธอเอาไว้ สักเท่าไร แต่หัวใจ ฉันก็รู้ดี จูบเธอได้ ในฝัน แค่ นี้ แค่นี้ เพียงแค่ในใจ
ลาวผู้ผิดหวังในความรักครับร้องตามกันมาครับ
รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ เขาที่ยังไง ชอบเขาเท่าไรก็ต้องหยุดไว้
โซ่เองเลย พร้อมกันไหม
ขอเดียวคุณครับไม่ได้ บอกกับตัวเอง บอกกับตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขา ดียังไง ชอบเขาเท่าไรก็รักไม่ได้ บอกกับตัว หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ เขาดียังไง ชอบเขาเท่าไรก็ต้องหยุดไว้
ขอเสียงกับคุณกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ
สุดยอด ขอเสียงให้ทุกคนด้วยครับเมื่อกี้เพราะมาก
ใช่
ครับ
และเป็นเพลงที่ร้องดังที่สุดในวันนี้เลยนะฮะ